สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้มากินข้าวครับ ข้าวเช้าข้าวเว็นครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ พร้อมหน้าพร้อมตา ป๊าด แนวกินไหม
บ่มีข้าวเหนียวป่ะจ๊ะ
ป๊าด หัวปลาคอเนี่ย มันได้ใส่ปลาคอนี่ไหม ปื๊ด ก้อยไข่มดแดง
สุดยอดแล้ว
กระเทียมโทน
อันนี้เอามาคือหยังนี่
กินบ่ได้เด้ กินบ่ได้ บ่มีคู่กินบ่ได้เด้ กระเทียมหมู่เนี่ย
โอ้ ไปแล้วครับผม แสดงว่าเจ้ากินได้แม่นบ่
กินได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาเด้อ กินข้าวนำกัน
ครับ อาหารอีสานบ้านเฮา
ไปนั่งน้ำหอม
แรงไปด้วยครับ
ฝากกินได้แมงวันหลาย
แมงวันหลาย
ไหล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 
มันอยู่ไกลของหัว
เอากระดาษทิชชู่ไปซับออกมาอย่างนี้เปื้อน ก่อนเอาไประบบ
ขาตั้งครบแล้ว ขาตั้ง
จ้ะ อุ้ย แมงวันคือหลายแท้
ข้าวกิน
อยู่ตรงนั้น
เอาซอสมาอีกแน่
เย็นสบายพี่น้อง เครื่องลม บรรยากาศท้องไร่ท้องนา
ตรงนั้นถ่ายปกให้บาก่อน เฮา
ยำกินเลย ยำกินมัน
นี่ไหม เออ จังปันเสียบลานลิงว่ะ ไอ้ต่อไฟใหม่
แล้วเปียกเปียกก่อน
ไปกินอยู่บ่ หมากกระโดน
หมากกระโดน
ตำบักหุ่งใส่บักกอก เพราะมันบ่ได้เละๆ เนี่ย
ใส่บักกอก เออ แล้วเฮาหาตรงแหมัน
เอียงเนี่ย เอียงเนี่ย เอียงเนี่ย
ไปก่อนเดี๋ยวเพราะว่ามันจะสอบเอง
เอา
บักกระโดนเตี๋ย
มันเป็นรสชาติเลย
จังหวะจะได้ลองด้วย
สุดยอด
ครับ เอาข้าวเจ้าดีกว่า
เจ้าบ่มี จะเอาข้าวสวยมา
ยิ้มเอ้ย
กินข้าวเด้อเท้า
กินข้าวเด้อเท้าเอ้ย ติ๋มเอ้ย
ไม่นมไม่นอนบ่
กินละ
โอ้ มีนมเส้นพร้อม ตุบไทยพบห้อง
ข้าวปุ้นเอามากินจะตำบักหุ่ง เอากินหนาครับ กินข้าวก่อน
ให้นมตากขาอยู่
แล้วค่อยสิกินน้ำยาข้าวปุ้นพุ่นแหละ
แซ่บลูกหล่ะ แซ่บจ้า หิวข้าวรอพ่อโจ จักชั่วโมง รอแต่เช้าพุ่นดิ ตื่น
รอยังนี่กำลังตื่นคือกัน
เอาเป็นบ่ โอ้ย
เป็นว่าเจ้าก็ออกมาบ้าน
ลูกพ่อเนาะ กลางคืนพอนอน นอนกลางเว็น
อ๋อ เฮ็ดงานคือเฮ็ดงานเนาะลูกเนาะ นอนคือนอน ทำงานคือทำงาน เล่นคือเล่น
มานี่ตัวได้นอนค่ะ
นอนคือนอนผู้เด้ เสียงบอกลูกอะ เจ้านอนยามใด
นอนยามแบบคนบ่เห็นแหม
ลีนอน
ก็ว่าคันบ่นอนบ่หลับบับไปเองเลยดิบ่มีทางนอนนะเพิ่นงานตลอดไง มันก็ถึงสำเร็จในวันนี้ไง นายแน่มากพุ่นแล้วจักยีว่าความใดแล้วสุดยอดอีหลีดิหนุ่มโจยมนินทร์เจ้าว่าสุดยอดบ่
เพื่อ
ต้มปลา
จังอีหลีดิ
เมื่อวานไหม ประทับใจเมื่อวาน
เจ้าภาพก็เพราะเจ้าภาพเนาะ เพิ่นก็ประทับใจในผลงาน ตัว
คนกับหลายครั้งขึ้น
เจ้าภาพที่หานั่น หาคิวบ่ได้กันนั่นบ่
ต้องเนาะ
เมื่อวานนี่ซีเจ้าภาพครับเซ็นสัญญาหลังเวที
หมูพ่อก็จางบ่
ขึ้นนี่เด้มาจ่ายเงินสดอ่ะ
โอ้จ่ายเงินเลยน่ะนั่นบ่
หมู่กันละบอกมื้อนั้นว่าวันที่21ว่างเลยให้เพิ่นก็คุยกันแค่ประมาณบ่จักนาทีเพิ่นก็จ้างเลยนะ มันขึ้นนี่ถือว่ามา
ครับ
โอนให้
ในหอยได้นั่นมันเป็นในหอยได้นั่น
อืม โอ้ยลมเย็นเสยๆเนาะ
วันไรเนี่ยดู
มันมีคลองน้ำพร้อมมันได้ยิน เออตึกแหนี่แหละที่มวนอยู่
ตึกแค่นี่นะน้ำคลองนี่นะ ก็เยอะบาทสองบาทกันตัว หูตัวปลาไหลบ่ไหลอ้าวแม่นมตื่น
หัวได้เห็นกัน
กันเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับ
แค่บ่แม่นเพิ่นเอาของเมืองบ้าน
น้ำยาคือเอาไปกิน
พี่น้องรอเบิ่งน้ำโจกินเขาวเนี่ย
จีเก้าจ้ะ
ปล่อยข้างใน
เดี๋ยวจะได้ปักไฟมานี่วะพอได้ชาร์จแบตไปน้ำ เออปักเพื่อชาร์จตายกันเนาะอยู่รถแม่วะ
เอาปลาตัวอยู่ของน้
หลากไฟสับตามันอีกพอเดี๋ยวสิรอเฮ็ดคลิป
อันนี้เนี่ย
ำปลาตัวอยู่ของน้ำ
มันบ่ฮอด
เหนือง่วง
มันบ่ฮอดดอกเดี๋ยวเพิ่นสิเอามาต่อ
มันยังรู้ล่ะ
ฟาดไปสามแล้วเหรอ
บ่าย3แล้วไหน
โอ้ย
ลำก่อนมันเขาต้องขอไป
7 กิโล
60 กิโล
เขาเดียวครึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงนึงเนาะ
ไม่มา
มันกินเรื่องไรล่ะบาด
อันนี้อีหยังเนี่ย
ค่ะ
ข้าลวกเนี่ย
แม่นจ้ะค่ะลูก
ลวกขา
ที่แรกว่าบอดว่าสิมานึกว่าเว้าเล่นเด้
ใส่บดแดงไหม
พ่อบ้านเฮาแม่นบ่
ติดบ่บ่
มันบ่ไกล
ที่เด็ดเลยครับ
นอนอยู่นี่มันขึ้นเลย
ยอดพี่น้อง
ติดบ่ไฟมันออกบ่
มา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 
ไฟออกบ่น่ะ
บอดมันกำลังอยาก
อืม
แมวลาแมวลา
ไฟออกบ่
มาแม่มามาแล้วมาแล้วเอาเจ้าภาพว่ามากินน้ำกันบ่คือวางซั่น
ติดบ่เปิดกดปุ่มเปิดไป
มาแล้ว
ที่เขาอยู่
เดี๋ยวผักหวาน
ไว้
มาครับกินต้มปลาบ้านอุ๋งอิ๋งครับ โอ้โห
ปาด
ไป
แม่
แม่พ่อ
ปาดเมนูไหม หืม เชิญโต๊ะรับแขกเอี่ยงคือว่า ไปถือโต๊ะรับแขกอ๋อ
อืม สุดยอดเลย
ยังก่อน
ดีเบิด
ดีหมด
รับไว้ปิด ขอบคุณพี่น้องเบิด
ไม่แน่ แต่เสีย
โต๊ะ
ตัวรับแขก ยังจะต้องมีตัวรับแขกสุดยอด
สุดยอดเลยคนลุก
ดีใจน้ำลูกด้วยตังไปนะ
นี่แหละครับ ฟังไปนะ
บ่แม่นแนว มันว่าคำใจบ่ต้องคำใจกินเขาว
บ่จ้า
ผู้หญิงแม่น
อืม
วัดโบราณคือแม่เลยเห็นบ่
อืม อืม
อืม
ลกฮะ
เรื่อง
เชื่อ
ถึง
ปล่อยคำใจ
ทำใจบ่ได้
กินปกติ
อืม
บ่ให้ค้ำกินข้าว
แม่นผู้หญิง
ตาล่ำ
ผู้ชายคำได้บ่
หืม
หรือว่าคือกันเบิด
เว้ยผู้ชายจังสิมาคำใจนะครับ
เอา
กับถือว่า
เขาเอิ้นว่ามันบ่แม่นแนว
ได้บ่
ที่ว่าจกเขาแล้วจกกินกลางทั้งบน
เดี๋ยว
อืมเหรอ
ไอ้จังได๋น้องหัวโยมแม่ว่าให้ฟังนะ
เจ้าบาทพอกันแท้
กินยังไง
อืม
อืม
ใจหมวกวะเนาะ
นี่เนาะ
อืม
อืม
อ๋ออันนั้นผู้นั้นแม่เลยอัน
หลายเคสหลายรับด้วยเนาะ
เออโดนลูกหนังที่ได้
เออฟัง
เอาเลยลุยเฮา
เพิ่นนั่นโทรมาหา
อืม
ปกติแขนตัดตัวเด่น
เอายัง
ว่าจ้า
บ่แม่นกระโปรง
เอาแล้วบ่
เพิ่นกินเบิดเพิ่นแจกินแต่ดอกมันติ
พี่น้องทะเลาะเบิ่งคลิป ช่องหลักครับจะไม่ไปบ้านป่า
แม่หน่อยเพิ่นกินยังไงอัน
บ้านป่าก็ยังไปงาน
กัด
มากันนี่
ครับ
เลย
คนแท้
กินได้เบิดหน่วยเล่นบ่
เอาเขากลุ่มยังทันได้อพี่น้องซื้อบัตรจองตัวครับ6
อ่ะร้อนเพื่อน
มื้อ
ร้อนเพื่อน
350 บาทครับรับชมย้อนหลังได้ครับ ทักเฟซน้องโจทักสาวน้ำแพงแฟนเพจ
ต้องใส่แก้วนะแม่นเลยเป๊ะเลย
ครับ
อืม
ครับคลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี้ครับ